สวัสดีนักเรียนต่อไปเป็นสถิติต อนที่3นะ ตอนที่3ที่จริงตอนที่3เนี่ยครูจัดให้มาย้อนกลับมาเนาะ เพราะว่าตอนที่2นั้นก็สอนข้ามเลยไปก็ไม่เป็นไรก็ เรียนได้สถิติต อนที่3ต่อจากตอนที่2นักเรียนก็ต่อมาในจากหน้าที่9เนาะ ในหน้าที่9ก็ มาดูหัวข้อนี้ หัวข้อ ความสำคัญ ในสถิติศาสตร์ นะคำสำคัญในสถิติศาสตร์คำสำคัญในสถิติศาสตร์ ว่ามีคำอะไรบ้างที่สำคัญ คำแรกคือคำประชากร population หมายถึงกลุ่มของหน่วยทั้งหมดในเรื่องที่เราสนใจ อาจจะเป็นสัตว์สิ่งของเป็นคนก็ตาม 2. กลุ่มตัวอย่าง sample หมายถึงกลุ่มย่อยของประชากรถูกเลือก มาเป็นตัวแทนนะ นี่เป็นอันนี้กลุ่มประชากร อันนี้เรียกว่าประชากร เราก็ต้องการจะศึกษาข้อมูลทั้งหมดนี้มันเยอะเกินไปทำไม่ไหวแล้วก็ เลือกออกมาแล้วเลือก sampling คือการเลือกแบบสุ่มออกมา สุ่มออกมา สุ่มออกมาก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่าง นะ ออกมาเป็นตัวอย่าง เลือกสุ่มมาตัวอย่างเราก็มาศึกษาตรงนี้ เป็นกลุ่มตัวอย่าง อันนี้ประชากรใหญ่ นะ ต่อไป ตัวแปร variable หมายถึงลักษณะบางประการของประชากรหรือตัวอย่างที่เราสนใจจะศึกษา Data ข้อมูลหมายถึงข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดๆ เรื่องหนึ่งสามารถสรุปออกมา อาจเป็นตัวเลขก็ได้ไม่ใช่ตัวเลขก็ได้ หมายถึงค่าของตัวแปรที่สนใจศึกษา คือต่อไปถ้ามีตัวอย่างเนี่ยจะสนก็จะเข้าใจมากขึ้น เรื่องตัวแปรเรื่องข้อมูลเรื่องประชากรเรื่องตัวอย่าง อย่างตัวอย่างที่1เนาะที่1จากการเลือก จากการเลือกตัวอย่างนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นี่ก็เป็นประชากรเนาะ จำนวน50คนเพื่อพิจารณา ดัชนีมวลกาย ซึ่งมีมาตรฐานในการประเมินร่างกายว่าเหมาะสมหรือไม่ เพราะนั้นจากนี้ก็เป็นตารางค่าออกมา1 2 3 ถึง 50 คน ทั้งหมดนี่ก็เป็นประชากรทั้งหมดก็เป็นกลุ่มประชากร50คน แยกเป็นเลขประจำตัวนักเรียนเพศอายุน้ำหนักส่วนสูงทีนี้ จากตัวอย่างนี้เราก็มาดูว่าแต่ละอย่างเราจะเรียกส่วนใดๆเป็นยังไงบ้าง ให้ระบุ ประชากรตัวอย่างตัวแปรข้อมูลสำรวจนี่คืออะไรอ้าวก็ดูตัวอย่างนี้ให้เข้าใจนะ ถ้าดูเข้าใจแล้วต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดได้ ดูให้ดี ประชากรก็คือนักเรียนนี่ ชั้นนี้ใช่ไหมเรียนทั้งหมดเนี่ย มัธยมศึกษาตอนปลายเรียน1 50 คนเนี่ยเป็น ประชากร ต่อไปตัวอย่างคือ นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนแห่งนี้จำนวน50คน ประชากรคือนักเรียนศึกษาของเรียนตอนปลาย แห่งหนึ่งคือประชากร ส่วนเลือกมาสุ่มออกมาจำนวน50คนนั้นเป็นตัวอย่างเลือกออกมา50คน ตัวแปรคือ ก็มีเลขประจำตัวนักเรียนรหัสนักเรียนเพศอายุน้ำหนักส่วนสูง นะเพศอายุน้ำหนักส่วนสูงเราจะศึกษาว่าเป็นยังไงยังไง ข้อมูลค่าของ ตัวแปรแต่ละตัวรวมกันได้ดังปรากฏ อันนี้ค่าที่ปรากฏ อะไร17 16 18เนี่ยเป็น ข้อมูลนะเรียกเป็นข้อมูลตัวเลข ตรงนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ต่อไปข้อที่5ข้อมูลทางสถิติ statistic data คือข้อมูลเท็จจริงที่ได้มาจากการ ข้อมูลมากเก็บรวมมานั่นเป็นการจัดระเบียบข้อมูลประมวลผลแล้ว สามารถนำข้อมูลสถิติมาใช้ในการเปรียบเทียบหรือตีความหมาย ข้อเท็จจริงเพียงหน่วยเดียวไม่เป็นข้อมูลสถิติถ้าหากว่า หมายเหตุนะข้อเท็จจริงเพียงหน่วยเดียวไม่ใช่ข้อมูลสถิติ นั้นข้อมูลทางสถิติต้องหลายๆหลายๆข้อมูลกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็เลือกออกมาใช่ไหม ข้อมูลเดียวไม่ใช่ ข้อที่6สารสนเทศ หรือข่าวสาร information ข่าวสารคือข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว วิเคราะห์ขั้นต้นหรือวิเคราะห์ขั้นสูงก็ตามผ่านการวิเคราะห์มาแล้วเป็นสารสนเทศ เรียกสารสนเทศต่อไปพารามิเตอร์นี่ก็ต้องสนใจ พารามิเตอร์หมายถึงค่าวัดที่แสดงลักษณะของประชากร ค่าวัดของประชากรเป็นค่าของตัวคำนวณออกมา หรือประมวลจากข้อมูลทั้งหมดของประชากร เช่น พารามิเตอร์ เอาเนี่ยมาดูในหน้าที่11หน้าที่11ถ้ากำหนดประชากรคือจำนวนผู้ คือผู้ ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทย ในพ.ศ. 2562 พารามิเตอร์เป็นอะไรได้บ้างพารามิเตอร์นี่อาจจะเป็นอายุเฉลี่ย ฐานนิยมของอาชีพ ของผู้ป่วยโรคเบาหวานอันนี้รู้เฉลี่ย ก็เป็นพารามิเตอร์ได้ รายได้ของคนไทยปี 2554 โดยเฉลี่ย ต่อคนต่อปีเท่ากับ 3,500 บาท แล้วทีนี้ พารามิเตอร์ก็คือ 3,500 บาทเนาะ ข้อ 3 สัดส่วนคนภาคอีสานชอบใช้รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าเท่ากับ 0.45 เพราะฉะนั้น พารามิเตอร์ก็คือ 0.45 นะ บางครั้งเราไม่สามารถหาค่าพารามิเตอร์ได้เพราะประชากรจำนวนมากเกินไป เราก็อาจจะหาค่าจากข้อมูลตัวอย่างแล้วนำมาอ้างอิง กลับขึ้นไปเนาะ โดยใช้สถิติชั้นสูงเข้ามาช่วย ก็ได้ แต่ว่าค่านั้นจะใกล้เคียงกันไม่คลาดเคลื่อนกันมากเท่าไหร่ ต่อไปคำว่าค่าสถิติ statistic ค่าต่างๆลักษณะโดยภาพรวมของกลุ่มตัวอย่าง ที่ศึกษาสถิตินี้ก็ใช้กลุ่มตัวอย่างเนาะ มาคำนวณจากข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง แต่ค่าพารามิเตอร์คำนวณจากกลุ่มประชากรเนี่ยข้อแตกต่าง ค่าพารามิเตอร์กลุ่มจากประชากรแต่ค่าสถิติคำนวณจาก กลุ่มตัวอย่างเนาะ ก็มีข้อ แตกต่างกันคือค่าพารามิเตอร์คำนวณจากกลุ่มประชากรส่วนค่า สถิติ คำนวณมาจากกลุ่มตัวอย่าง นะ นี้เรียนต้องจับข้อแตกต่างกันให้ได้ ก็มีตัวอย่างให้ตัวอย่างเช่น การประชากรคือผู้ป่วยโรคเบาหวานประเทศไทยปี 2562 นะ เลือกตัวอย่างออกมา กลุ่มตัวอย่าง 10,000 คนค่าสถิติ ได้ดังนี้อายุเฉลี่ยของผู้ป่วยโรคเบาหวานประเทศไทย ที่สุ่มตัวอย่างมาจำนวน 10,000 คน ฐานนิยมอาชีพนี้ นี่อันนี้เป็นค่าสถิติ อาจจะจากพวกนี้ได้ ค่าสถิติก็เอามาจากตัวอย่าง เป็นค่าจากกลุ่มตัวอย่าง ต่อไป ตัวอย่างที่2นะ ตัวอย่างที่2เนาะ อธิบายจบ ตัวอย่างที่3ก็จะหมดแล้ว อ้าว เรียนดูตัวอย่างนี้ดีๆเนาะเพราะว่าตัวอย่างจะช่วยทำให้เราเข้าทำแบบฝึกหัดได้ การสำรวจเกี่ยวกับอาชีพในฝันของนักเรียนในยุคดิจิทัลของจังหวัดหนึ่งโดยสำรวจนักเรียน อายุ 15-18 ปีโดยเลือกมาจาก ทุกโรงเรียนจังหวัดรวมทั้งสิ้น300คนพบว่าอาชีพในฝันนักเรียนเป็นดังนี้ อันดับที่1อาชีพธุรกิจร้อยละ35อันดับ2อาชีพครู122อันดับที่3ราชการร้อยละ11อันดับที่4อาชีพแพทย์ร้อยละ12อันดับที่5วิศวะร้อยละ7ให้คำออกว่าประชากรตัวอย่างตัวแปรข้อมูลค่าสถิติ ก็ต้องวิเคราะห์ดูว่าอะไรมันเป็นอะไร จะไม่ยากดูตัวอย่างเนาะ ค่อยๆดูแล้วคิดพิจารณาตาม ประชากรก็คือแน่นอนนักเรียนทุกคนในจังหวัดนี้ นะนักเรียนทุกคนในจังหวัดหนึ่ง ตัวอย่างก็คือนักเรียนอายุ 15 ถึง 18 ปีที่เลือกมาจาก กลุ่มประชากรเลือกมาจากนักเรียนทุกคนใช่ไหม ตัวแปรคืออาชีพ ก็มีอาชีพ ในฝันของนักเรียน ข้อมูลก็อาชีพอะไรบ้าง5อาชีพนะ ที่เราเก็บรวบข้อมูลคือที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลมา ค่าสถิติก็คือค่าร้อยละเป็นค่าร้อยละ5ค่าสถิติก็มีนี่ค่าสถิติก็มี135 122 117ร้อยละ12ร้อยละ7เนี่ยเป็นค่าสถิติเรียกว่าค่าสถิติ ก็มีแค่นี้เนาะ อ้าว ต่อไปตัวอย่างที่3นะนิดเดียวก็จบแล้ว เพิ่ง10 นาที จากการสำรวจค่าเศรษฐกิจ ภาวะเศรษฐกิจและสังคมครัวเรือน 2560 สำนักงานสถิติแห่งชาติได้เก็บข้อมูลรวบรวม 6 ช่วงเดือนแรก พ.ศ. 2560 จากครัวเรือนตัวอย่าง เพราะนั้นกลุ่มประชากรคือครัวเรือนทั้งหมดใช่ไหม ครัวเรือนทั้งหมด ในประเทศไทย เดือนแรกของพ.ศ. 2560นี่ทั้งหมด ต่อไป ตัวอย่างทุกจังหวัด ตัวอย่างคือครัวเรือนตัวอย่างทุกจังหวัด แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดก็สุ่มตัวอย่างออกมานะ ทั้งในเขตนอกเขตเทศบาลอะไรก็แล้วแต่นะ เลือกสุ่มเลือกออกมาประชากรนี่ครัวเรือนทั้งหมดในประเทศไทย ส่วนตัวอย่างก็เลือกมาเป็นจังหวัด ต่อไปก็ได้ประมาณ 26,000 ครัวเรือนนะเป็นกลุ่มตัวอย่าง ต่อไปตัวแปรคือ รายได้เฉลี่ยใช่ไหม ได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนตัวแปรตรงนี้คือตัวแปร รายได้เฉลี่ยต่อเดือน ต่อไป ตัวนี้ตัวแปรตรงนี้นะ ข้อมูลคือข้อมูลที่สรุปได้ว่า ข้อมูลคือตรงนี้ข้อมูลของกลุ่มตัวอย่าง ข้อมูลก็สรุปได้ว่าค่าประมาณรายได้เฉลี่ยของต่อเดือนของครัวเรือนทั่วประเทศเท่ากับ 26,973 เป็นข้อมูล เป็นค่าสถิติ นะ รายได้เฉลี่ยของแต่ละครอบครัวที่รุ่นได้เนี่ยเป็นข้อมูลนะ ข้อมูลรายได้เฉลี่ยตรงนี้ ส่วนพารามิเตอร์รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนทั่วประเทศ ค่าสถิติก็คือตรงนี้ 26,973 ตัวแปรรายได้เฉลี่ย ข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อเดือน แต่ละครอบครัว เป็นข้อมูล จากตัวอย่างทั้งหมด ที่ศึกษามา 2-3 ตัวอย่างแล้วก็นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 13 ทำเติมออกไป ก็เขียนคล้ายๆตัวอย่างนั่นแหละเนาะก็มีโจทย์อยู่ 3 ข้อ ให้เรียนไปทำ ลงไปในเอกสารนี้เป็นแบบฝึกหัดการบ้าน จบ สังเกตดูตอนที่2ตอนที่3จะสลับกันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันเป็นเนื้อหาที่แยกจากกัน